สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ วันช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับผม อ่ะคนนอนดึก คนนอนดึกมีกี่คนนะครับ อ่า สวัสดีครับ มาแล้วครับคนแรก โอเคนะครับ ไม่ได้เชิญใครนะครับ วันนี้ก็เข้ามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการเดินระบบนะครับ นะครับ เพราะว่ารูปแบบเราเนี่ยมันจะเอ่อค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ วันนี้มารอโปรเหรอยังไม่แจกนะครับ ยังไม่แจก เพราะว่าว่าจะแจกนู่นแหละประมาณเอ่อวันจะวันไหนเดียนะครับอันนี้ตั้ง budget ก่อนครับกำลังจะตั้ง budget นะครับ ตั้งงบประมาณนะครับ ว่าจะหาหาทุนช่วยเกษตรกรนะครับ สักสามหมื่นนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอเค สมาชิก สี่สิบ ท่านนะครับป่ะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบกันต่อดีกว่าวันนี้ ตอนแรกว่าจะมาแจกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นในช่วงลดราคานะครับ ก็หลายบริษัทหลายค่ายก็ได้แจกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัทนะครับ ถ้าใครได้เป็นสมาชิกของเอ่อนุชฟลายก็จะได้นะครับโปรโมชั่นของเขานะครับ ถ้าใครได้เอ่อเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มของรูปแบบสุภชาฟาร์มก็จะได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นเช่นกันครับเร้าใจแน่นอนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวจะมาให้แชร์กันแบบสนานทุ่งเนี่ยนะครับ เร้าใจนะครับเรื่องของราคานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ <coughs> อ่ะ ก็วันนี้จะมีเรื่องนะครับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยไฟเนี่ยนะครับ ที่มันระบาดในช่วงนะครับ หลังจากเริ่มหนาวเยอะเนี่ยนะครับ มันจะหนาวแล้วรอบสองเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ เพราะว่าในช่วงช่วงจังหวะเวลาในช่วงเดือนธันวาเข้ามกราเนี่ย มกรากุมภานะครับ มันจะมีน้ำค้างรุนแรงนะ น้ำค้างรุนแรงในช่วงนี้มันจะเกิดเอ่อสภาวะเกี่ยวกับเรื่องของ แมลงชนิดหนึ่งที่มันจะเป็น เกิดความเสียหายให้กับพืชผักที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ มันจะมีหนอนผีเสื้อนะครับในช่วงเวลากลางคืนมันจะมีผีเสื้อกลางคืนนะครับในช่วงนี้นะครับ ผีเสื้อกลางคืนมันก็จะเกิด <coughs> เกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันจะเป็น ที่มันจะเป็นตัวดำๆอ่ะใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้มันจะเยอะ นะครับ แล้วมันก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนอน นะครับหนอนหนังเหนียวหนอนหนังหนาแล้วก็จะมาอีกระลอกหนึ่งนะครับในช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นหนอนม้วนใบหนอนใยผักเพราะอิทธิพลของน้ำค้าง นะครับ น้ำค้างอ่ะมัน ลงมาที่พื้นเยอะหนานะครับลงทั้งคืนน่ะ น้ำค้างลงทั้งคืนแล้วตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของความชื้นสะสมในอากาศค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ทำให้เกิดต้นหญ้าชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับ หญ้าเล็กๆที่มันขึ้นเนี่ยนะครับกลิ่นของมันเนี่ยรุนแรงนะครับ ถ้าเราปลูกพริกในช่วงนี้ นะตั้งแต่อายุสิบวัน สิบห้าวันยี่สิบวันสามสิบวันสามสิบห้าวันเนี่ยอยู่ในขีดอันตรายนะครับในช่วงนี้พริกยังอยู่ในขีดอันตรายเพราะ สภาวะที่เราเดินระบบยาหนึ่งสี่เจ็ด ระบบหนึ่งสามห้า นะครับมันก็คุมอยู่ได้ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาให้ถัวเฉลี่ยแบบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเมื่อคืนที่ผมบอกนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบเอ่อการทำสาวพริกเสร็จไปแล้ว นะครับแล้วก็มาขึ้นปุ๋ยใช่ไหมขึ้นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตรงนี้คือว่ามันหลุด <coughs> มันหลุดพ้นไปแล้ว พริกในช่วงนี้แต่มันยังมีพริกหลายๆแปลงที่มันเป็นรุ่นน้องเนี่ย นะครับหลายคนก็ยังยังตามระบบผมไม่ทันนะครับ นะครับ ถามถามกันก่อนว่าคือว่าระบบมันมีความซับซ้อนไหม มีความซับซ้อนมีความยุ่งยากมากเพียงไหน ถามว่ามันยุ่งยากไหมมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ สำหรับคนที่แบบเออ ไม่รู้เลย มันเป็นเรื่องยากเลยแหละนะครับ ไม่รู้แม้กระทั่งตัวยานะครับ นะครับ ที่ผมสร้างกลุ่มอะคอนเซปต์ของผมก็คือผมพยายามบอก พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ นะครับอย่างคอมเมนต์เนี่ยอย่างคอมเมนต์อะบางทีผมไม่ได้ไปตอบเนาะ เนาะไม่ได้เข้าไปตอบก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปดู ก็อย่า อย่ากดอย่าโกรธกันแล้วกันนะครับ <laughs> อย่าไปโกรธอย่าไปถือโทษโกรธว่าเอ้ย <coughs> แอดมินหญิงหรือเปล่าไม่ตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ยจริงมันไม่ใช่นะครับ นะครับจริงมันไม่ใช่เพราะว่าบางอย่างรายละเอียดบางทีผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเนาะ ในกลุ่มนะครับ นะครับ พอมันเกิดปัญหาเกี่ยวกับแมลงใช่ไหม <coughs> เพลี้ยไฟเนี่ย ตอนนี้มะม่วงอะเริ่มติดช่อเยอะนะครับ เนี่ยให้สังเกตพฤติกรรมพื้นที่ของแต่ละคนของแต่ละบ้านก่อนของแต่ละกลุ่มพื้นที่ก่อน มันเกิดเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟข้าวหรือว่าเพลี้ยไฟช่อมะม่วงเนี่ยมันจะต่างกัน นะครับแต่ตัวยาที่มันฆ่ามันได้คือตัวเดียว ที่มันจะฆ่าและจะทำให้มันแบบล้างเผ่าพันธุ์ได้คือตัวของสไปนีทอแรม นะครับสไปนีทอแรมมีอะไรมั่งอ่ะ มันจะมีอยู่สองอย่าง พี่เคยสังเกตขวดยาของลิดอิดไหม ลิดอิดนะครับลิดอิดที่เป็นยาตัวใหม่ ที่ฝาขวดนะครับมันจะเป็นทรงเดียวกับเอ่อ เอ็กซอล ไม่ได้เขียนว่า ดาว ดับเบิลยู โอ เอ็น นะครับ มันจะเขียนเหมือนขวดของ Exalt ขวดลักษณะเดียวกับ Exalt ลิดอิดเนี่ย นะครับตัวใหม่ที่มันทำออกมาเนี่ย ในลิดอิดก็มีสารของสไปนิทอแรม นะ มีสารของสไปนิทอแรม ตัวของเอ่อ Exalt ก็มีของสารของสไปนิทอแรม คำถามมีอยู่ว่า แล้วแอดมินบอกว่าสไปนิทอแรมเนี่ย ฆ่าเพลี้ยไฟ ใช่ไหม เก่งเพลี้ยไฟเอ้าผมไปดูในตัวยาลิดอิดมีสไปนิทอแรมผมไม่จำเป็นต้องใส่ยาเพลี้ย ผมใช้ลิดอิดฉีดแล้วก็ได้หนอนด้วย ยังไงใช่ไหม ความคิดนะครับผิด บอกเลยสไปนิทอแรมเนี่ยมันก็ทำในเรื่องของการเก่งหนอนได้ นะสไปนิทอแรม เก่งหนอนก็ได้สไปนิทอแรมเก่งทั้งเรื่องเพลี้ยไฟก็ได้สไปนิทอแรมเก่งทั้งเรื่องไรเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเพลี้ยเพลี้ย ก็ได้ ถึงบอกว่าสารแต่ละตัว ชื่อมันเหมือนกันนะครับแต่มันจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดแมลงในด้านไหนพี่ต้องดูและศึกษาดูสักนิดหนึ่ง นะครับผมถึงเน้นเน้นนักเน้นหนาสมมติยาขวดเนี่ยสมมติยาขวดหนึ่งเนี่ย สมมติยาขวดหนึ่งปุ๊บ มีสไปนิทอแรมเหมือนกันไปดูแต่ชื่อสามัญมันบางคนบอกเอาชื่อสามัญมาเดี๋ยวผมไปหาเทียบเอง แล้วมันก็ต้องไปรู้อีกแหละว่าชื่อสามัญตัวนั้นนะมันเด่นเด่นอะไร แล้วจะรู้ได้ไง ว่าลิดอิดเก่งเก่งหนอนอ่ะว่าลิดอิดเก่งเพลี้ยไฟมีสไปนิทอแรมเหมือนกันเราก็ต้องไปดูเกี่ยวกับเนื้อของตัวสารมันอีกลึกลงไปอีกนะครับศึกษาตัวยาที่ค่อนข้างลำบาก ทุกวันนี้ผมมาพยายามจัดคอนเซปต์ยาเลย นะครับตัดปัญหา โดยที่ว่าพี่ไม่ต้องไปหาซื้อเอง แต่มันก็จะมีไอ้กลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งที่แบบว่าคิดแบบว่าเอ้ย ผมเนี่ย จัดยาเนี่ย ทำไมต้องเป็นตัวนั้นทำไมตัวนี้จะจะขายของเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงมันไม่ใช่นะครับฟังให้ดีก่อน ฟังเหตุผลผมก่อนนะ นะครับโดยเฉพาะสมาชิกใหม่ๆเนี่ยเพิ่งเข้ามา เฮ้ย รูปแบบผมหลอกขายยงขายยาโน่นนี่นั่นบ้าบอไปโพสต์ด่าผมอะไรเงี้ยให้เกิดความเสียหายเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างนะมันมีขอบเขตของมันอยู่สมมติอย่างตัวคาโบซันแฟนเนี่ย ทำไมผมถึงเน้นนักเน้นหนาว่า คาโบซันแฟน เก่งหนอนก็มีนะครับ อ่าใช่ไหมเป็นชื่อเดียวกันคาโบซันแฟน แต่ทำไมมันฆ่าหนอนนะ อ่ะแล้วทำไมผมพูดไปบอกว่าคาโบซันแฟนมันเก่งเพลี้ยไฟ เนี่ยมันต้องไปดูก่อนว่าตัวสารตัวนี้ มันเป็น เอ็น ซี หรือว่ามันเป็นอะไรคือแล้วแต่รูปแบบของมันนะที่มันทำขึ้นมา ไม่ใช่สับว่าแต่ไปซื้อร้านแถวบ้านอ่ะทำไมแอดมินจัดมาคาโบซันแฟนขวดนี้แพงจัง เอ้า ใช้ค่าเพี้ยเอาแถวบ้านผมก็มีคาโบซันแฟนเหมือนกัน ก็ใช้ค่าเพี้ยได้เห็นบอกว่าใช้คาโบซันแฟน นะ ไอเนี่ยปัญหา ปัญหาซ้ำซากเลย นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ายาแต่ละตัวเนี่ย ที่เขาเดินในระบบผมอะ อะไรนะบางคนชอบ ชอบลั่น <laughs> เดี๋ยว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 ใครแล้วชอบลั่นเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเม้นใครเนาะ อ๋อบางบางคนชอบ โอ้โห <laughs> โอเค อธิบายให้ฟังนะครับเข้าใจเข้าใจอันนี้คือสมาชิกที่รักกันอยู่ก็เหนียวแน่นกันอยู่ก็โอเคนะครับขอบคุณมากโอ้ขอบคุณจริงๆที่ยังแบบ ยังยังยังรักและเคารพกันอยู่เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย เนาะ ผมก็เป็นคนใจเย็นสุดแล้วนะในเรื่องพวกเนี้ย นะครับเพราะถ้าเพราะถ้าผมไม่ใจเย็นผมคงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตขนาดนี้หรอกนะใช่ไหม อันนี้คือเราพูดอะด้วยด้วยความที่ว่าเรา เราทำได้แล้วเราทำจริงๆแล้วเราก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับคนที่เขาไม่รู้ นะครับ <laughs> ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่แบบ มาเสแสร้งมาแกล้งทำอะไรที่แบบ อะไรอย่างนี้เลยทุกวันนี้พยายามไลฟ์สดเพื่อที่จะ เพื่อที่จะปิด ปิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยเอาวิดีโอตั้งแต่ตอนไหนมา แล้วก็มาโพสอะไรอย่างเงี้ย นะ จะได้ตัดปัญหาไอ้คนพวกนี้แบบมันคิดไม่มีวัตถุประสงค์ที่มันจะมีความเจริญอะนะครับ นะครับผมก็ไม่อยากจะไปด่าไปพาดพิงใครนะครับ นะครับประมาณนั้น อ่ะไอ้เรื่องสารเนี่ย คือคุยกันน่ะมันมันจะ คร่าวๆประมาณนี้แต่ไอ้เรื่องที่บอกคร่าวๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สารนะครับ อย่างอะบาเมกติน อะบาเมกตินตัวหนึ่งเนี่ย ทำไมผมถึงไม่เน้นอะบาเมกติน เพราะว่าอะบาเมกตินคือมันเป็นเนื้อของน้ำมัน เนื้อของน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบฉีดเกี่ยวกับเรื่องของดอก มีผลกระทบกับดอกมาก แต่มันจะมี อะบาเมกตินเนี่ยก็จะมีค่าเพลี้ยไฟ ค่าหนอนชอนใบ ค่าหนอนก็มีอะบา นะ และมันทำออกมาอีกตัวหนึ่งคือ เอ่อ อีมาเมกติน ชื่อคล้ายกับอะบาเมกติน ลูกค้าก็ไปจำผิดอีก ถามว่าป้าเพี้ยเข้าป้าไปซื้ออะไร ป้าก็ไปซื้อยาอย่างที่หนูบอกนั่นแหละ อีมาแมกตินอะบาแมกติน ชื่อมันคล้ายกัน ฟังไม่ดี ด้วยที่ว่าเราไม่ได้จัดยาไว้ให้ไง สมมติยอดพริกเนี่ยหงิกอย่างเงี้ย หงิกงอหมดเลย บอกว่า เออ ใช้ยาของอะบาแมกติน ฉีด แต่ไปดูเผอิญ ผมบอกว่าชื่ออะบามันใช้กับเด็กบา ป้าเขาก็ไปซื้ออะบามา แต่อะบาตัวนั้นน่ะ มันไปเป็นอะบาที่ฆ่าหนอน ใช่ไหมไอ้พูดงี้ให้ฟังเข้าใจนะ ฆ่าหนอน แล้วเพียตายไหม ไม่ตาย นะครับ เนี่ยเน้น เน้น เน้นเรื่องตรงนี้เลยนะครับ นะครับ มี สารเคมี มียาบำรุง มียาเชื้อรา ก็ต้องใช้ให้มันถูกวิธี ผสมให้มันถูกนะครับ เนื้อยามันไม่มีอะไรมาก อย่างยาบำรุงผมอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก เร่ง การเจริญเติบโต คือพืชมันมีอายุของมัน มันจะมีอายุของมันเลย หนึ่งถึงสามสิบ วันมันจะได้ระยะไหน ในสเปคมิชชั่นมันอ่ะ อ่า สามสิบ วันถึงสามสิบห้า วันถึงสี่สิบสอง วันมันจะอายุขนาดไหน จะทรงต้นมันจะเป็นยังไง มันจะอยู่ในสเปคในการที่เขาเก็บข้อมูลทั้งหมด นะครับ ผมอ่ะ คนหนึ่งเนี่ย ผมอ่ะกว่าจะมาทำผลิตภัณฑ์ขาย กว่าจะมาทำเป็นแบรนด์ เอ่อ พันธุ์ของตัวเองขายได้ทุกอย่างผมได้เก็บข้อมูลมาหมด ไม่ใช่อยู่ดีๆสุ่มสี่สุ่มห้ามาทำแล้วก็มาขายให้พี่ๆเพื่อนๆโดยที่แบบไม่มีที่มาที่ไป นะครับ นะครับ ฝากนะครับ ฝากนะครับ หลายๆคนเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แนวโน้มแล้วก็คือความ ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คือต้องดูกันด้วยนะครับ นะครับ ช่วยกันดู ช่วยกัน แบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะทางผมเองอะผมก็ ไม่ได้มี เอ่อ เจตนาอะไรที่แบบ ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ ที่ทำเป็นรูปแบบตัวเองขึ้นมาเพื่อ เพื่อที่อยากให้ทุกคนอะได้ทำพริกและให้มันได้ผลผลิต เหมือนอย่างผมทำนะครับ ไม่ได้มาอวดอ้างว่า เอ้ย ระบบของของเราเนี่ยดีอย่างนี้อย่างนั้นนะ ไม่นะ ไม่ไม่เอางั้นนะ ใช่ไหม ผมเคยพูดแล้วว่าระบบผมแบบ คุณทำแล้วคุณต้องได้ดีคุณทำมันอยู่ที่สภาพพื้นที่ของแต่ละคน นะครับปัจจัยหลักคือสภาพพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ หนึ่งพื้นที่นี้ทำไมต้องใช้ยาแบบไหน พื้นที่นี้ต้องใช้ยายังไงปรับดินยังไงดินตรงนั้นเป็นดินยังไงพื้นที่นั้นยังไง นะครับทุกอย่างมันเกิด ความเป็นไปได้ก่อนนะครับ ปลูกพริกซ้ำๆที่เก่าเป็นโรคตลอดคุณจะแก้ไขยังไง ใช่ไหม นะครับคุยกันให้ฟังแบบนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่จะต้อง ท้วงติงกันคือตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของแมลง นะครับเดี๋ยวพอกุมภาเมื่อไหร่วีขาวมาแล้วครับ บันเทิงแน่ตอนนี้นะครับ นะครับบันเทิงแน่นะครับตัว เจ็ดสิบ ดับเบิลยู ก็ต้องมีละแพงด้วย เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เนี่ย แปดร้อยกว่าบาทโปรฟิตก็ต้องมีนะเจ็ดร้อยกว่าบาทยาสองตัวนี้พันกว่า นะครับ ทุกอย่างเซ็ตก็ต้องคำนวณให้ดี นะครับ มันไม่มีอะไรมากแต่คือด้วยความเข้าใจของแต่ละคนนะคือ คือคือถ้าเราใจร้อนนะครับสมมติผลผลิตเนี่ย มันอายุเก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันถึงอายุกี่วันก็แล้วแต่แล้วเราใจร้อน เราจะยังไงอ่ะ เราจะไม่ ไม่ยังไงอ่ะ ไม่ไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกอย่างการสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับให้คิดแค่นี้นะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นะครับ ก็ยังติดตามกันอยู่ทุกคนก็ จะพาทำแหละทั้งระบบแหละ ดีไม่ดีก็วัดกันที่เรื่องของผลผลิตแล้วก็ เรื่องของตัวยาแล้วนะครับหน้าหน้าร้อนนี่นะครับ นะครับถ้าผ่านลาแป้งไปได้เนี่ยถือว่าได้เม็ด นะแล้วผมบอกเลยว่าตลาดพริกเนี่ยแนวโน้มเนี่ย ไม่ได้ชักชวนให้ปลูกนะแต่ว่าคือมันน่าจะไปได้อีก ราคาครับ ผมว่าแม็กซ์สุดเนี่ยมันต้องมีสามร้อยแน่นอนนะครับ ราคานะ เพราะ พี่ๆเพื่อนๆผมอยู่สกล สกลก็ราคาดีมาก พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่โคราชก็บอกราคาดีมากนะครับสระบุรีผมอยู่ก็ราคาดีมากส่วนภาคกลางเนี่ยดีดีนะครับ จังหวัด เอ่อแถวภาคใต้ผมก็ถามพี่ๆก็ปลูกพวกพริกเด็กไก่พริกเหลืองพัทลุงอะไรก็ราคาดีนะครับ กะเหรี่ยงแถวจังหวัดกาญพี่ๆเพื่อนๆผมก็บอกราคาดี นะ ก็คือทุกอย่างอะเรา เราอยู่ด้วยกันแบบยังไงอะ โอ้โหแบบเป็นเหมือนพี่น้องอะนะครับเป็นเหมือนพี่น้องมันเหมือนพ้องเพื่อนกันอะปรึกษากันอะไรกันนะครับ ทุกอย่างถ้าไม่ไม่มั่นใจนะครับอย่าลงทุน นะครับพูดเลยนะครับไม่มั่นใจอย่าลงทุนแล้วก็ไม่ ไม่มีทุน ก็อย่าไปกู้หนี้ยืมสินทำนะครับเพราะว่าในการทำเกษตรมันสามารถที่จะพลิกแพลงชีวิตเราได้ตลอดนะครับมีน้อยเราก็ทำแต่น้อยๆขึ้นไป นะครับเพื่อที่จะเอ่อ ทำเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองด้วย นะครับแล้วก็ทำเพื่อที่จะ ปรับสภาพพื้นที่ของเราให้เรารู้ว่าตรงนั้นนะมันเหมาะสมกับอะไรนะครับ ถามว่าทุกจังหวัด ทุกที่ทุกพื้นที่ในแต่ละ แอเรียแต่ละพื้นที่เนี่ยมันสามารถปลูกพริกได้ไหมปลูกได้นะครับ แต่คุณจะดูแลยังไง นะครับ ให้มันได้แบบดี นะ นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากเราฝากไว้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าในช่วง ช่วงอีกประมาณสักสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ข้างหน้ามันก็จะมีเกี่ยวเรื่องของเพลี้ยไฟ นะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ เพราะหลังจาก หญ้ามันขึ้นเสร็จ ช่อมะม่วงมันทิ้งช่อเสร็จ เริ่มติดเป็นลูกนะครับ มะม่วงจะเริ่มลูกลายแล้วตอนนี้ ลูกมะม่วงเริ่มลายแสดงว่าเพลี้ยไฟเนี่ยกินกินมะม่วง แล้วพอไม่มีช่อมะม่วงไม่มีช่อดอกอยู่เพลี้ยไฟเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวที่มันมีปีกอะมีปีกบินได้ นะครับ ไปต่อตอนนี้ อันตรายนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ยสุดยอดนะครับ ตัวนี้คือกินจนหงิกจนงอ ท่อน้ำเลี้ยงเซลล์พืชเซลล์พริกเซลล์ผักทุกอย่างนะพริกมะเขือ ถั่วแตง ทุกอย่างนะครับ เพลี้ยไฟมันเข้านะเกิดปัญหาหมดไม้ผลไม้ดอกนะผมทำมะนาวเนี่ย ถ้าไม่ฉีดเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยไฟเนี่ย กระจุยนะครับ ผลมะนาวลายหมด เพื่อนทำส้มอยู่ราชบุรีเนี่ย ผลส้มก็ลายหมด เสีย นะครับ ที่มันเป็นผิวแล้วมันลายๆเนี่ยลายๆมันคราบน้ำหมาก แสดงว่ามันโดนเพลี้ยไฟทำลายนะครับ โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับที่ทำส่งนอก นะครับ ถ้าไม่คุมให้ดีเนี่ยเพลี้ยไฟในสุดยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่พริก อันนี้คือพูดพูดให้ฟังแบบ ความเป็นจริงที่ได้เจอกันจริงๆเลยครับ ประมาณนั้น นะครับพอมันมีปีกบินไปเนี่ย มันโตเต็มวัยนะมันใช้เวลาอยู่ไม่กี่วันนะเพลี้ยไฟเนี่ย นะครับ ไม่เกินสิบสี่วันนะมัน พัฒนาตัวเองมันสามารถบินแล้วก็ไปวางไข่ไปสร้างความเดือดร้อน ถ้าคุณตัดวงจรมันได้ในช่วงเวลาที่ว่ามันกำลังเป็นตัวอ่อน นะครับ ฉีดยาก็ต้องฉีดเข้าที่ใต้ใบด้วย ซ้อนขึ้นไป นะครับ คว่ำลงตะแคงขึ้น ฉีดคว่ำลงตะแคงขึ้น นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในตัวยาของที่จะใช้ฆ่าเพลี้ยไฟเฉียบพลันนะก็จะมีของตัวของโปรฟิต นะครับโปรฟิตเนี่ยมันมีสไปนิโทแรมแต่มันฆ่าหนอนไม่ได้นะครับ บอกก่อน นะครับ แล้วก็ตัว เอ็กซอล นะครับไม่มีสารของสไปนิโทแรมมันเก่งเพลี้ยไฟมันฆ่าหนอนไม่ได้ นะครับ ฟังเลยนะครับ ตามนี้มันฆ่าได้แต่ว่ามันฆ่าได้แบบทางอ้อม นะครับ มันทำให้หนอนอัมพาต นะครับ มันก็เก่งหนอนด้วยหนอนโคดินจงลิ้นจี่อะไรมันก็ใช้ได้ เอ็กซอล แต่ตัวของลิดอิด มันไม่เก่งเพลี้ยไฟ มันมีสไปนิโทแรม อันนี้คือพูดให้เข้าใจนะครับ เนาะ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เป็นเรื่องของการจัดโปรโมชั่น นะครับ ครึ่งราคาทุกอย่าง นะครับ เอาให้เราใจเนี่ยวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นะครับ นะครับใครที่กำลังแบบ ขาดเหลือตัวไหนอยู่ก็ นะทักๆบอกไว้นะครับเผื่อจะได้ช่วยเหลือกันในช่วงที่ว่าราคาพริกแพงก็จัด ราคาพริกถูกก็ช่วยกันอ่าราคาพริกแพงก็ช่วยกันนะครับถึงจะอยู่ด้วยกันได้เนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอฝากเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยไฟ นะครับไอตัวฉกาจที่มันทำลายเกี่ยวกับเรื่องของพริกเนี่ยงิกๆงองๆหงอยๆกันเนี่ยนะครับ ปัญหานะครับ ต้องแก้ให้ถูกจุดนะครับมิฉะนั้นจะไม่เหลือเม็ดเก็บนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่เสมอนะครับ <laughs> ยินดีนะครับกับสมาชิกทุกท่านนะครับก็รักและเคารพกันอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเพื่อนพ้องกันนะครับมีอะไรก็แบ่งปันนะครับประสบการณ์และความรู้และสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ